สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ชาวประมงภาคการผลิต ท่านผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการประมงต่อเนื่อง ทั้งผู้ค้าปัจจัยการผลิต การแปรรูปการส่งออก ท่านผู้ที่อยู่ในแวดวงการประมงที่เกี่ยวข้องทุกท่าน เพื่อนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกรมประมงทุกท่าน เนื่องในสุภาวรดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมขอถือโอกาสนี้ส่งความสุขความปรารถนาดีและความระลึกถึงมายังทุกท่าน พี่น้องผู้ที่อยู่ในแวดวงการประมงทุกท่าน ผมขอเรียนว่าการปฏิบัติงานในภารกิจของกรมประมงนั้น ล้วนแล้วแต่เพื่อความต้องการพัฒนาการประมงของประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าขึ้น ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ทั้งในด้านการบริหารจัดการด้านทรัพยากรประมง การจับสัตว์น้ำ การแปรรูป การส่งออก โดยมุ่งสู่การเป็นผู้นำทางการประมงอย่างยั่งยืนในภูมิภาค และในตลาดโลกเพื่อความอยู่ดีกินดีของทุกท่าน สำหรับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมประมงได้กำหนดแผนการปฏิบัติงานต่างๆ โดยที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ การฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ผลิตสัตว์น้ำ เศรษฐกิจของการเพาะเลี้ยง การส่งเสริมให้มีการแปรรูปสินค้าประมงอย่างมีมาตรฐานและปลอดภัย ทั้งในระดับชุมชน สินค้าเพื่อการส่งออก สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของการผลิตสัตว์น้ำ อันจะเป็นการใช้วัตถุดิบจากภาคการประมงให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับประชาชนคนไทย และเป็นส่วนช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงและชาวประมงทั้งระบบ ทั้งในส่วนของการทำการประมง จะเน้นในส่วนของการบริหารจัดการทรัพยากรประมงอย่างมีส่วนร่วมของประชาชน และชุมชนในท้องถิ่น อันจะเป็นพลังขับเคลื่อน ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศสู่ความยั่งยืน ควบคู่ไปกับการควบคุมทำการประมงที่ผิดกฎหมาย ซึ่งภารกิจเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งในเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนภาคการประมงของประเทศ ไปสู่การการทำประมงอย่างยั่งยืนทั้งในด้านอาชีพและการกินดีอยู่ดี ขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมประมงทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็ง ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคจนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผมปรารถนาให้ทุกท่านได้ดำรงชีวิตความเป็นข้าราชการที่ดี ซื่อสัตย์สุจริต รู้จักสามัคคีเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวขององค์กร และรู้จักความหมายคำว่าเพียงพอเพื่อนำไปสู่การปรับใช้สำหรับอาชีพข้าราชการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งจะเป็นแนวปฏิบัติที่จะช่วยทำให้ท่านทั้งหลาย ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและขอให้ท่านจงมีความอดทนมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของประชาชน และของประเทศชาติอันจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของการเป็นข้าราชการที่ดี ในโอกาสนี้จะเริ่มต้นปีพุทธศักราชใหม่ ผมขออัญเชิญอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือรวมทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ อภิบาลปกปักรักษาให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ มีสุขภาพ กายสุขภาพใจที่เข้มแข็งเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ